ข้างบนเต็มหมดแล้วนะคะ นั่งแถวนี้เอาเถอะค่ะ
ก็เห็นยังว่างอยู่นี่
จะมีตังใจไหมวะเนี่ย
เนื้อไก่ร้านหนูมีปัญหาหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะคะ
เมื่อวานที่ฉันเลิกงาน แล้วมานั่งกินข้าวต้มไก่ร้านหนูไง พอตกดึกไป ฉันก็ท้องเสียไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
ที่แท้ก็อยากได้เงินใช่ไหม หนูจะบอกอะไรให้นะ ป้ามาผิดร้านละ รีบๆออกไปเลยนะ ก่อนที่หนูจะโทรแจ้งความเนี่ย
เจ๊เอากะเพราไก่ไข่ดาวที่หนึ่งครับ
ได้จ้า เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนะ ได้แล้วค่ะ
ครับ
หนูจ้า
คะ
เอาข้าวต้มไก่ที่หนึ่งจ้ะ
ได้ค่ะ รอแป๊บนะคะ เดี๋ยวค่ะ ข้างบนเต็มหมดแล้วนะคะ นั่งแถวนี้เอาเถอะค่ะ
ก็เห็นยังว่างอยู่นี่
มีคนจองแล้วค่ะ นั่งแถวนี้แหละ เนี่ยโต๊ะนี้เลย
ก็ได้นั่งนี่ก็ได้
จะมีตังใจไหมวะเนี่ย ข้าวต้มไก่ค่ะ
เก็บตังค์ด้วยจ้า
ค่ะ 40ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนู เนื้อไก่ร้านหนูมีปัญหาหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะคะ เพราะหนูซื้อสดทุกวันเลยนะคะ
เมื่อวานที่ฉันเลิกงาน แล้วมานั่งกินข้าวต้มไก่ร้านหนูไง พอตกดึกไป ฉันก็ท้องเสียไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
คุณน้าน่าจะไปกินร้านอื่นมาหรือเปล่าคะ อาจจะไม่ใช่ร้านหนูก็ได้
ไม่นะ เมื่อวานน้าก็มากินร้านหนูเนี่ยแหละ รีบจ่ายค่าเสียหายมาเลย ถ้าฉันเป็นหนักขนาดนี้ หนูจะรับผิดชอบไหวไหม รีบจ่ายมาเลยนะ ร้านเธอนั่นแหละ ทำให้ฉันท้องเสีย
ที่แท้ก็อยากได้เงินใช่ไหม หนูจะบอกอะไรให้นะ ป้ามาผิดร้านละ รีบๆออกไปเลยนะ ก่อนที่หนูจะโทรแจ้งความเนี่ย
แจ้งความงั้นเหรอ ดีเลยแจ้งเลย ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าตำรวจจะมาจับใคร
พอพอหยุดเถียงกันได้ละผมมากินร้านนี้ทุกวัน
ใช่ค่ะ หนูก็มากินร้านนี้ประจำเลย
เจ๊สงสัยแค่อยากได้เงินอ่ะเจ๊ให้ไป200ก็จบแล้ว
แต่นี่มันไม่ใช่ปัญหาของร้านเจ๊นะ
ขนาดเจ๊อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยก็แค่คนแก่อยากได้เงินอ่ะ
เออก็ได้ ถือว่าฟาดคอแล้วกัน ไม่อยากมีเรื่องกับมนุษย์ป้า แล้วรีบออกไปจากร้านฉันเลยนะ
ดีแล้ว ให้มาตั้งแต่แรกก็จบ
เออรีบๆออกไปเลยนะก่อนนี้ไม่มีลูกค้าเนี่ย อะไรวะ นี่ป้าจะมาทำไมอีก ป้าไม่ต้องมานะร้านหนูไม่ต้อนรับคนอย่างป้าออกไปเลยนะจะกินร้านไหนเป็นเรื่องของเองไม่ต้องมาบ้านหนู
เรื่องเมื่อวานเนี้ยป้าขอโทษ
ป้าแค่พูดคำว่าขอโทษก็จบงั้นเหรอป้ารู้ไหมว่าร้านหนูเสียหายมากแค่ไหนวันนี้เนี่ยไม่มีคนเข้าร้านเลยแม้กระทั่งคนนึง
จริงๆ เมื่อวานป้าท้องเสียเป็นเพราะตัวป้าเอง เมื่อวานป้าไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอบอกว่า ป้าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
คุณน้าคะ อาจจะเป็นว่าของร้านหนูไม่สดก็ได้นะ คุณน้าลองไปหาหมอใหม่ไหมลองไปตรวจดู ของร้านหนูไม่สดนะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วแหละ หมอบอกว่า ป้าเป็นมะเร็งสักพักหนึ่งแล้วแหละ และที่ป้ามาในวันนี้ ป้าอยากจะกินข้าวต้มไก่เป็นครั้งสุดท้าย
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปทำมาให้นะคะ นะรอแป๊บนะ ข้าวต้มมาแล้วค่ะ
เอ้า ทำไมมีสองชามล่ะ
วันนี้หนูจะทานพร้อมคุณน้าค่ะ
เงินเนี่ย200ของหนูน้าคืนให้
น้าไม่ต้องคืนแล้วค่ะ คุณน้าคะ นี่เงิน20,000คุณน้าเก็บไว้ใช้ตอนไปหาหมอนะคะถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากหนู
นารับไม่ได้จริงๆ
คุณน้ารับไว้เถอะค่ะนะคะ
หนูเนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยนะ
ต่อไปถ้าคุณน้าอยากทานอะไร มาทานที่ร้านหนูได้เลยนะคะ หนูให้คุณน้าทานฟรีค่ะ ขอแค่คุณน้าเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกๆวันของคุณน้าเป็นวันที่ดีนะคะ
ได้จ้ะ
รีบทานเร็วค่ะ เดี๋ยวเย็นหมดแล้ว